สวัสดีค่ะ ก็จากที่ได้ถ่ายฟิล์มไปแล้ว อี พี แรก เรามาดูรูปฟิล์มกัน
ไปโกรธใครมาปะเนี่ย มา หลังจากที่เราใช้กล้องเซนิตนะครับ ไปถ่ายมาแล้วกล้องตัวนี้ก็เป็นกล้องรัสเซียนะฮะ แล้วก็มีอายุที่โคตรจะเก่าแก่ประมาณหนึ่ง จนทำให้รู้สึกว่าหลังจากได้รูปแล้ว เราตัดสินใจเลยว่าเราจะไม่เอากล้องตัวนี้ไปถ่ายอีกนะครับ
ใช่เหรอ
พี่ว่าม่านชัตเตอร์มันรั่ว แสงมันเข้า บางคนอาจจะรู้สึกว่าเป็นสไตล์ก็ได้ เอ้ยมันก็เท่ดีอะไรเงี้ยแต่ว่าถ้าคุณคาดหวังว่ารูปนั้นคุณจะเอาไปเป็นรูปที่แบบเฮ้ยเยี่ยมจริงจังมันไม่พอ
เออ มันก็เป็นเอก
ก็เป็นฟิล์มตัวนี้นะที่เราใช้ก็คือเป็นฟูจินะฮะ ก็จะน่าสนใจมันสวยมาก เดี๋ยวเราจะมาให้ดูรูปกันนะครับ ที่หลังจากถ่ายมาแล้วเป็นยังไงฮะรูปแรกที่เราได้นะครับ ก็จะเป็นรูปไอ้นัทนั่งอยู่บนอัฒจันทร์นะ ถ้าคนดูตัวหัวเทปก็จะจำได้
ไม่ไม่มี
ไม่มีอ่ะไม่มีอ่ะ
ก็พี่ถ่ายก่อนไม่รอกล้องไง
ข้อเสียของรูปนี้ที่เกิดขึ้นคือมันคือหัวฟิล์มอ่ะมันก็เลยมีการขาดอยู่ครึ่งตัว ก็อาจจะเท่ดีให้ความรู้สึกเหมือนแบบนั่งอยู่บนกองลาวานะฮะและที่สำคัญก็จะมาดูตรงนี้นะครับนี่ฮะเห็นไหมมันจะเป็นเศษอะไรสักอย่างที่มันอยู่ในกล้องเนี่ยพวกเนี้ยพวกการรั่วของมันนี่เผลอนี่เป็นรูปกระจกเลยเนี่ยสิ่งสกปรกพวกนี้คือในตัวของกล้องในในเลนส์มันมีรา มีอะไรก็จะเป็นอย่างนี้นะครับเนี่ยแสงรั่วครับอ่ะดูรูปนี้ฮะอย่างสวย
อืม
ฟิล์มสไลด์เนี่ยเสน่ห์ของมันคือแบบนี้ฮะ contrast มันจะไม่จัดพอ contrast ไม่จัดภาพที่ออกมามันก็เหมือนภาพพวกที่เราเห็นในอ่า Pinterest Instagram Look ทั้งหลายก็จะออกมาเป็นประมาณนี้ ที่เหลือเทคนิคในการถ่ายภาพก็เรื่องของการ compose กับ acting การกำกับ acting ของเขานางแบบประเภทนี้เรายังถ่ายให้เป็น acting นี้ได้ก็ถือว่ามีความเชี่ยวชาญในด้านการกำกับคนประมาณหนึ่งนะครับตอนที่มันทำอย่างนี้อะไรกันพี่คุณพี่นอนอะไรกันพี่คุณพี่นอนแบบสุดท้ายออกมาสวยไหมครับน้องสวยอ่ะดูต่อไปครับรูปนี้สวยนี่เลยฮะแนะนำเลยนะครับถ้าคนจะเล่นกล้องฟิล์มเราไปลองเล่นกับพวกฟิล์มธรรมดาปกติก่อนเพราะมันมีราคาถูกม้วนหนึ่งก็ร้อยกว่าบาทไอ้ฟิล์มสไลด์พวกนี้มันราคาประมาณหกร้อยแปดสิบบาทจะได้ไม่ต้องเสียเงินมากจนเกินไป
สมมุติว่าใช้ฟิล์มนี้กับกล้องตัวอื่นรูปที่ได้ออกมาจะแตกต่างกันปะโทนสีอะไรเงี้ย
อ่ะอย่างเงี้ยเขาเรียกว่า เอส แอล อาร์ ใช่ไหมฮะ มันก็จะเป็นกล้องที่เราใช้มองผ่าน viewfinder ทะลุไปที่เลนส์การถ่ายของมันก็จะกำกับได้ง่าย
อืม
แต่ว่าภาพที่มันต่างเห็นไหมข้างหลังมันมีความเบลอ ตรงนี้มันมีความชัดเห็นไหมสวยเลย
ก็อยู่ที่ F
มันเป็น f stop ระยะเลนส์
อืม
ใช่ป่ะ ใช้เราเปิด f สูงสุดมันคือสองเนี่ย มันก็มี depth ของมัน แต่อันนี้พี่ตั้งไว้ประมาณ สี่ ทีนี้หมายความว่าไง ถ้าคุณใช้กับกล้อง compact ระยะเลนส์ไม่แน่ใจบางตัวอาจจะทำได้ บางตัวอาจจะทำไม่ได้ เอส แอล อาร์ พวกนี้เขาเรียกว่า single lens reflex มันก็คือกล้องที่ถ่ายงานได้ง่าย แต่ถ้าคุณบังเอิญไปเล่นพวก อาร์ เอฟ อะ lens finder อะไรพวกนี้มันคือกล้องที่เราต้องมองผ่านวิวโดยที่ต้องกะเอาเองด้วย เพราะมันไม่ได้มองผ่านเลนส์การที่ถ่ายไปก็จะมีความยากกว่าเดิม แตกต่างกันตาม
แตกต่างกัน
character ของกล้องนะฮะนี่รูปไอแวนนะครับ ตรง location ตรงนี้ก็คือเป็นบุรีรัมย์สเตเดียมนะครับ ดูครับ ก็สวย แต่อันเนี้ยเนี่ยมองจาก grid ของที่นั่ง มันก็เลยตรง
อืม
แล้วก็มองแค่ subject ที่ไม่ได้มองข้างหลังข้างหลังกลายเป็นว่าเส้นนี้มันเอียงหมายความว่า
เอียว
perspective ของตรงนี้มันหลอกตาเรา ทางภาพที่มันให้ได้ภาพที่สวย เราควรจะแบบแดดกล้องให้มันแบบเส้นนี้ตรงมากกว่า แล้วเส้นนี้ควรจะแบบเฉียงก็ปล่อยมัน มันจะได้แบบพุ่งๆแรงๆ
อืม
อันนี้ถือว่าตอนถ่ายไม่ได้สังเกต รูปนี้เขาเรียกว่าโฟกัสไม่เข้านะครับ อันนี้เกิดขึ้นจากความสกปรกของเลนส์นะครับ เนี่ยฮะ
นี่ก็ความสกปรกของหน้า
แต่มันก็ได้ mood อ่ะ มันดีกว่าภาพที่ชัดแล้วก็ contrast จัดใช่ป่ะ อันนี้คือ saturate กับ contrast มันแบบภาพมันแทบจะแบนอะแต่ว่าในนั้นมันไม่แบนเพราะมันมี ระยะของเลนส์ที่ถูกละลายก็ชัดมันเลยทำให้ภาพมาสวยเราทำภาพแบบนี้ในพวก Lightroom ยังทำยากเลยนะ
อืมอืม
เพราะนั้นคือเสน่ห์ของฟิล์มมันทำให้บางอย่างเกิดข้อจำกัดทางพวกดิจิตอลไปไม่ถึงเหมือนกันเว้ยนี่ดูรูปไปนัดดิเจ็ดแค่หลีหยางหมิงอ่ะแบบนางเอกหนังจีนอ่ะ
แจมว้าวแจมว้าว
หลังจากที่เราถ่ายตรงนี้เสร็จแล้วเดี๋ยวจะมี process การเก็บ detail นิดหน่อยจากกล้องฟิล์มถามว่าทำไมต้องเก็บเราชอบ character ของฟิล์มเสร็จแล้วแต่มันมีบางอย่างที่มันไม่พึงประสงค์อ่ะอย่างเงี้ยสิวหัวหนองเงี้ยมึงก็ปล่อยไปมึงใช้ไปมันก็รู้สึกเฮ้ยไม่เอาอ่ะคุณพี่อย่างเงี้ยก็เอาออกซะหน่อยอ่ะเนี่ยดูดิชัดไหมล่ะหัวหนองนะครับนี่คือระยะที่สามนะครับ
เออแบนค่ะแบน
เนี่ยภาพสวยดูดิเห็นไหมแวนดูไฮไลท์ที่ตกหัวไหล่มันไม่ได้ถึงกับขาดแต่กับ
เออ
lighting ที่เป็นข้างหลังเลยใช่ป่ะยังมีแบบ volume ของมันอยู่จากการละลายนะเนี่ยมันคือความสวยของมันโทนมันแอบไปทางโทนเขียวฟ้าได้ซ้ำเนาะ
ก็ตามกล่องไงที่พี่บอก
อืมอ๋อนี่ไงเขาก็มีเออโอ้โหแวนใช่
กล่องมันเขียวฟ้า เอ้า
ฉลาดว่ะ
พี่เป็นคนบอกเองนะ
อ่ะดูไอแวนนะครับอันนี้ถูกต้องพี่ shift focus ไปที่เลนส์ฝั่งนู้นเพื่อให้ได้ mood เพราะฝั่งนี้น้องมันเป็นสิวตรงนี้เลยพยายามทำให้มันเบลอๆรูปนี้สวยจ้าแต่สังเกตเห็นอะไรไหมฮะตรงนี้คืออะไรไม่รู้เราไม่มีคำตอบให้มันแต่รูปนี้ต้อง retouch แน่นอนเพราะรูปนี้ผมว่ามันได้ mood รูปประเภทพวกอย่างเงี้ยเราสามารถเอาไปขายทำโปสเตอร์ทำอะไรได้เลยนะจริงๆแล้วอันนี้ไม่ไม่ work ฮะอันนี้ผมไม่ชอบมันเอาโฟกัสทั้งคู่บวกกับอ่า node compose ของภาพมันไม่สุดอ่ารูปนี้ผมแอบชอบนะครับถ้าในกรณีแสงนี้ไม่รั่วมาผมอาจจะได้อะไรที่มันแบบน่าสนใจกว่านั้นถือว่าตัวกล้องตัวนี้ถ้ามันไม่ชำรุดพวกเกี่ยวกับการที่แสงมันรั่วหรืออะไรอ่ะพี่ว่าแอบดีแล้วดูคือเสน่ห์ของมันอ่ะมันไม่ได้โฟกัสจนแบบเข้าแล้วคมกริบไงแต่ว่ามันสวยอ่ะ
แต่ แต่แต่แสงรั่วแบบนี้แวนก็ยังรู้สึกว่ามันโอเคกว่าพวกเอฟเฟกต์ที่เขาเอาไปแต่งเพื่อให้มันดูเป็นฟิล์มอ่ะ
อันนี้ฮะ
อันนี้ดี
อันนี้ก็ดีแต่ไม่รู้จะทำหน้ามุ่ยทำหาอะไรอันนี้จาก location ที่เราเห็นก็คือมันเป็นสีส้มทองหมดเลย
ใช่ใช่
พอ saturation มันถูก grading ออกมาอย่างตอนนี้เราคอมเมนต์ไปเขาว่าขอให้เขาล้าง over ขึ้นหนึ่ง stop ด้วยพอล้าง over ขึ้นมาอาจจะเป็นเหตุผลทำให้ contrast มันแบบน้อยลงด้วยอะไรเงี้ยเพราะว่าเหมือนเราดันไฮไลท์มันขึ้นไงการล้างฟิล์มสไลด์พวกนี้ก็สามารถกำหนดได้ด้วยนะว่าจะ
อืม
under หรือ over หรืออะไรยังไงก็ค่อนข้างกำหนดเขาได้รูปนี้เห็นป่ะสังเกตดูมันจะมีอะไรให้ที่ให้ทุกคนได้เห็นไหมเขาเรียกว่าเสน่ห์ของ bokeh พวกเลนส์เฟืองเลนส์พวกนี้เวลาเราถ่าย portrait ระยะมันเข้าไปใกล้แล้วเราเปิด F สุดหรืออะไรสักอย่างเนี้ย bokeh มันแตกมันจะเหมือน
อ๋อหมุน
หมุน เออเนี่ย bokeh มันสวยมากเลยนี่รูปนี้สวยจริงว่ะแต่รูปนี้ผมโฟกัสเกือบเข้าจริงๆถ้าเกิดเข้าน่าจะสวยเลยมันถ่ายยากมากอยากให้ลองเลยตัวนี้ถ่ายยากชิบเป่งโอ้โหรูปนี้สวยจ้า
อยู่ที่แบบ อ๋อนึกว่าอยู่ที่แบบ
รูปนี้ดีจัดเลยอะถ้าไม่มีไอ้เส้นแสงรั่วนี่
อืม
perfect เลยรูปนี้อันเนี้ยเป็นการถ่ายที่แบบมึงวิ่งมาเลยแล้วเราอยากลองศักยภาพตัวเองว่าจะโฟกัสเข้าด้วยหรือเปล่าอืมก็เข้านะก็คือ
ปวดแหละดูออก
ไม่แต่พี่กันเหนียวไว้รูปนี้พี่ตั้ง F ไว้ ห้าจุดหก
โอ้โห
แต่อันเนี้ยสองรูปนี้ทำไมหลับตาทำไม
ก็ลมมันเข้าลมมันโกก
เหมือนเหมือนมาเราถ่ายรูปอันนี้อยู่ใช่ไหมฮะคนนี้อยู่ไหมฮะแล้วก็เจอวิญญาณ รูปนี้แม่งจะสวยมากถ้าไม่มีอันนี้แต่ดูรูปนี้ฮะผมชอบรูปนี้มากที่สุดเลยผมรู้สึกรูปนี้แม่งใช่เลยอะตอบโจทย์มากๆเลยครับดูครับดีเลยครับรูปนี้สวยจริงรูปนี้ผมรู้สึกว่าแม่งคือโปสเตอร์หนังแบบไต้หวันญี่ปุ่นได้เลยอะอืมรูปนี้ก็จะแก้มยุ้ยนิดนึงอันนี้เราอาจจะต้องแบบถ้าเอาให้สวยต้อง crop นะสิวเซียนเยอะนี่จะเกิดจากการนอนน้อยนะแต่อันเนี้ยระยะเลนส์สองแน่นอนเพราะไอ้นัทยืนไม่ไกลแต่ละลายขนาดนี้นี่ถือว่าแบบน่าสนใจมากๆนะรูปนี้ก็สวยเพื่อนซี
อืม ขึ้นมาเป็นเพลงญี่ปุ่นโอดีมาเลคาริยาสตาร์
อืม ภาษาญี่ปุ่นแล้วนะ
เออเรียนมาญี่ปุ่นสี่ปี
อืม
ขอโทษอาจารย์ด้วยนะคะ
มึงดูกันไว้แล้วว่าหนึ่งมันต้องเป็นนางแบบเงี้ยมันได้รู้ว่าเออเราจะต้อง acting ยังไงเสื้อผ้าเราควรแต่งแบบไหนนะนะอย่าแต่งเป็นคนท้องมาอีกอะไรเงี้ยอืม
เออท้อง ท้องไม่ดีเลย
รูปนี้ดีมากเลยแต่พี่อ่ะน่าจะกด F ต่ำมากแล้วก็เหมือนตั้ง speed shutter ไว้สูงมันเลยมืดอืมเพราะกลัว
มันมืด
burn ตอนนั้นเริ่มไม่มั่นใจแล้วเพราะแดดแรงแต่ก็ได้ feel อยู่แต่มันจะมีคนที่ไม่ชอบสไตล์ look ฟิล์มที่เป็นฟิล์มสไลด์พวกนี้คือหมายความว่ามันดูเป็นฟิล์มมันออกมาภาพมันดูวินเทจเกินไปเขาก็จะไม่ชอบชอบความสดก็ไปซื้อฟิล์มปกติใช้กันซะอันนี้มันคือเสน่ห์ของ
อืม
look ฟิล์มอันนี้สวยจัดชอบรูปนี้อีกหนึ่งรูป
อ่ะอันนี้ดี
ถ้าไม่มีสีร่วงๆนี้อีกนะรูปนี้เจ็ดเด็ดเลยอ่ะดีจริง
จริง
ดีที่มีจมูกด้วย
มันถึงจะบอกว่ามึงจมูกโด่ง
อืม
รูปนี้ก็สวย
ลูกนี้
เออ
ชอบมึงไง
ใคร
มึงไงเอา
อ่ะ
อันนี้ให้ภาพให้ภาพเหมือนอะไรสมัยอะไรนะแม่อะไรนะ
ใหม่ปะล่ะ เทคสอง แม่กำลังท้องแล้วแม่ใส่ชุดนี้พอดีเลย
เหรอ
แบบนี้เลยท้องแวนเนี่ย
แต่สวยนะรูปเนี้ย
แล้วก็ไปถ่ายตรงพงหญ้าแบบนี้เลย
พี่ว่าสวยจริงเหรอ
เออแบบนี้เลย
พี่ว่าสวยอยู่นะรูปนี้ก็สวย
อย่างนี้เลยอยากคิดถึงแม่เลย
เอาอยู่ก็คิดถึงแม่นี่ก็สวยแต่อันนี้มันเอาโฟกัสรูปนี้ดีนะเอาจริงๆอืมหน้าตาได้อยู่ด้วยถ้ากระโดดดูพยายามไปหน่อยนั่นเอง
โหเย็ดแค่ พยายามอ่ะพยายามคอยาวเลยจะได้ดูผอม
เออว่ะรูปนี้อะไรอ่ะ
ก็พี่บอกให้สะบัดผมอ่ะแล้วดูถ่ายออกมาเป็นอะไรวะเหมือนไอเนี่ยซูเปอร์ไซย่ากำลังแปลงร่างอ่ะ
เป็น acting ปวดหัว
speed
ช้าอย่างเงี้ยโหเย็ดแค่นี้ดีกว่า
อยากโอ้โหเนี่ย รูปนี้สวย
เอออันนี้ดี
โอ้น้ำมันในกันมันเลยเชียร์มานะเนี่ย
อืม
ดีนะแว่นไม่เป็นรอย
เห็นปะ
ใช่คือรู้สึกว่าแม่ง
เช็ดก่อนเช็ดก่อน
ความสวยของฟิล์มสไลด์เนี่ยมึงดูดิ
ก็คือหน้าคนตรงนี้เนี่ยแหละความสวยของมันอะ
ไม่ใช่ background เนี่ยคือมัน
นี่ก็ดีที่มีจมูก
กูไม่มีก็เป็นวอร์ดมอร์ละไอสัตว์
จบดิ โอ้โห กูไม่ได้พูด กูไม่ได้พูดละคือสีมันเกลี่ย
กูไม่มีมันจะเป็นวอร์ดอ๋อกูไม่มีมันจะเป็นอ๋อ
ใจเย็น สี สีมันเกลี่ยเข้าหากันเลยอ่ะดูดิเห็นนะ
เอออันนี้
มันคือไล่เฉด Paddle Pop เลยอ่ะนี่สวยว่ะอันนี้กูว่าโฆษณาแว่นต้องเข้าละอันนี้สวยว่ะ
ดีออกอันเนี้ยแต่หน้ามึงกลมไปหน่อยเหมือนซาลาเปาดิ
โอ้พี่ว่าสวย เดี๋ยวพี่บีบให้เดี๋ยวพี่บีบให้อันนี้เราจะมาเลือกการ retouch รูปให้มันรู้สึกเป็นอย่างที่เราต้องการด้วยก็บางคนก็บอกว่าเราถ่ายฟิล์มมาทำไมต้อง retouch ก็มันไม่ได้เป็นอย่างที่ต้องการทั้งหมดไงเราก็ต้องเอาที่เราต้องการทั้งหมดออกมาเพราะนั้นคือจะมีการ retouch เกิดขึ้นนะครับเราจะมาเลือกรูปที่
ดูรูป
retouch กันดีกว่ามารูปเดียวก่อนก็คือรูปนี้
อันนี้จะเข้าสู่การสอน
ลูกลูกที่มา
อืม
รีทัช
การที่ retouch รูปจากกล้องฟิล์มอะสำหรับพี่พี่มองว่าเป็นเรื่องที่ยากกว่ากว่าดิจิตอลนะเพราะว่าฟิล์มมันถูกการแบบ grading การอะไรของมันมาหมดแล้วการที่
ทุกอย่างมาหมดแล้ว
retouch ไม่เนียนอ่ะมันก็ทำให้เกิดรอยด่างรอยอะไรได้แล้วก็เปิดเข้ามาใน Photoshop นะผมสอนแบบลวกๆเพราะว่า
อ้าวนี่พี่สอนทำก๋วยเตี๋ยว
ไม่ใช่ทุยอ่าเพิ่ม layer ใหม่ขึ้นมาเป็น Copy เพราะกันเหนียวของเก่าได้ไม่เสียหาย ดูฮะ ตรงเนี้ยเราไม่รู้มันคืออะไรใช่ไหมเราก็ต้องใช้เครื่องมือ อ่า เครื่องมือเนี้ยผมไม่แน่ใจว่าเขาเรียกกันว่าอะไรนะ เราก็จะเรียกว่า patch tool นะครับ มันเป็น patch ก็หมายความว่าอะไร patch ก็คือเหมือนการปะอะ patch คือปะเออปะเสื้อผ้าตูดขาดอะไรก็ไปปะปะทับมันอะไรเงี้ย
อ่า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 
ผมมาใช้เครื่องมือนี้เป็นหลักสำหรับการใช้อันนี้
เครื่องมีเครื่องมือนี้ก็คือการ
เครื่องมีนี้นูอะไรนะ
เครื่องมือนี้ก็คือการเอา select พื้นที่
ก็วงสมมติเงี้ยสิวแดงๆเงี้ยเราไม่ชอบใช่ป่ะเราก็วง
เออ select พื้นที่ที่เราไม่ต้องการ
วง ใช่วงให้มันหลุดจากขอบที่มันมีความเข้มของค่าสีตรงนั้นนิดนึงเพื่อไปหาตรงที่เราเลือกโทนสีใกล้เคียงกันแล้วมันจะได้พอดีแบบนี้
อ่า แล้ว texture ของ
มันก็ยังอยู่พวกสิวเซียนพวกนี้ก็เอาเก็บที่มันดวงใหญ่พอดวงเล็กๆเก็บไว้เพราะว่าเราไม่ควรรีทัชให้มันหายไป
เออ
มันไม่ใช่สิวเสี้ยนมันเป็นขุย
หมดจนเกินไป ตรงนี้นะฮะตรงเนี้ยค่าสีก็จะสว่างกว่าตรงนู้นจริงๆแล้วมันก็จะไม่ค่อยดีออกมามันก็จะมีความด่างนิดหน่อยแต่ว่าแล้วแต่เราก็ลองทำดูได้จริงๆเขาพยายามให้ไปอยู่ใกล้เคียงกับโทนสีของมันที่สุดนี่คือการ retouch แบบ basic ง่ายๆเลยนะไม่ต้อง retouch อะไรเยอะแยะมากๆใครทำก็ได้ถ้าใช้แค่โยนไฟล์ใส่ Photoshop แล้วก็ใช้แค่เครื่องมือตัวเนี้ยคุณก็สามารถ retouch เองได้ไม่ต้องไปหาร้านทำ retouch
จมูกดูสันเป็นคมดีนะ
ส่วนผมก็ทำให้ไล
เส้นผมก็ทำให้ไหลกระเป๋าก็คบเขาได้
อ่ะ ตรงนี้นะฮะเราก็จะรู้สึกว่าตรงพวกเสริมสิวเนี่ยเราออกไปหมดแล้ว
อัศจรรย์มากเลยนะคะขอบคุณคนที่ทำ Photoshop ด้วย
ใช่บอกเลยว่า respect Photoshop มากๆครับทีนี้สิ่งที่มันเกิดขึ้นน่ะสมมุติหน้าเราได้ประมาณนี้อ๋ออ่ะสมมุติว่าเราเอาอะไรที่เรารู้สึกขัดใจออกไปประมาณหนึ่งจริงๆ Dolly Eye พวกนี้มันมีวิธีนะสมมุติเราเราเราได้ภาพนี้แล้วอ่ะเรา copy หนึ่ง layer เพื่อจะเอาไอ้ Dolly Eye นั้นออกไปหน่อยนึงเพราะว่ามันปูดเกินไปสำหรับผมก็จะมองว่าแบบไม่ชอบใช้เหมือนกันเทคนิคเดิมลาก Patch Tool มานะครับเนี่ยลากถึงนี่เลยแล้วเราก็เลือกไปหาตรงนี้นี่ฮะ
น่าด่า
ทีนี้หน้ามันจะด่างใช่ไหม
เออ
สิ่งที่ทำให้หน้าไม่ด่างคือยังไงเพราะเราเลือก copy มาแล้วเลือก copy เขาเรียกว่า copy layer มาแล้วใช่ไหมเรารู้สึกว่ามันต้องเหลือกลับมาหน่อยมันจะไม่เหมือนของจริงเราก็ใช้วิธีการลด opacity นะครับให้มันกลับมาแต่กลับมาแบบเพียงบางเบาพอถ้าเกิดเดิมเป็นอย่างนี้ใช่ไหมเห็นนะแล้วก็ให้มันกลับมาแบบธรรมชาติ
โอ้ยมึงดูได้นอนแล้วอ่ะ
เห็นนะดูนอนเต็มอิ่มเอาเอาเต็มอิ่มกว่านี้นิดนึงเออเอาเต็มอิ่มกว่านี้นิดเออ
เออ เออ เออโห
สวยเลยนะถ้าเราโอเคเราก็เหมือน layer เลย Command E ปกติทั่วไปอืมจบ